มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเป็นพระราชอุทยานสวนสุนันทา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างไว้เพื่อเป็นที่ประทับสำหรับพระองค์นะคะ แล้วก็เป็นที่พำนักสำหรับพระมเหสี เจ้าจอมมารดา พระราชธิดา แล้วก็เจ้าจอมค่ะ ภายในพระราชอุทยานนะคะ ก็จะมีพระตำหนักพระที่นั่ง แล้วก็เรือนต่างๆนะคะ รวมไปถึงมีพันไม้หลากหลายชนิดนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงแสวงหาพันไม้นะคะ ทั้งที่เป็นพันธุ์ไทยแล้วก็หายากมาปลูกเพื่อให้เกิดร่มเงานะคะ อย่างเช่น ต้นประดู่ ต้นไทร ต้นกร่าง ต้นปีบ หรือต้นโศกนั่นเองค่ะ ครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะมีผู้นำต้นไม้มาถวายพระองค์นะคะ ซึ่งต้นไม้นี้เนี่ยมีกลิ่นหอมเหมือนน้ำอบฝรั่ง จึงโปรดให้ชื่อว่าน้ำอบฝรั่งค่ะ ต่อมาเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นแก้วเจ้าจอมค่ะ ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาในปัจจุบันนั่นเองค่ะ เมื่อครั้งที่พระวิมาดาเธอกรมพระสุทธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวรัดดา มาประทับที่พระตำหนักนะคะ รอบๆพระตำหนักก็จะปลูกดอกไม้ไว้หลากหลายชนิดค่ะ ที่สำคัญคือกุหลาบและก็กล้วยไม้ซึ่งมีหลายร้อยต้น แล้วก็ดอกไม้ในวรรณคดีนะคะ เช่น ลั่นทมขาว ลั่นทมแดง พุทธชาติ สีเหลือง ต้นเล็บนางฟ้า สารพี ลำดวน พิกุล นมแมว ชมนาทมะลิ หน้าวัว ชบาเทียน กระดังงา กันนิกา หิรัญญิกา สุพรรณิกา หรือว่าที่เรียกว่าฝ้ายคำนะคะ ชงโค ซ่อนกลิ่น มะลิซ้อน สร้อยระยะ และดอกไม้อีกมากมายเลยนะคะ แล้วก็มีดอกละดาวันซึ่งปลูกมากที่สุด และมีไม้ป่าคือต้นสตอคริสซิเดค่ะ ด้านหน้าพระตำหนักนะคะ ก็จะมีดอกมะลิกระดังงากุหลาบป่านะคะ ปลูกไว้เพื่อใช้อบเสื้อผ้านะคะ แล้วก็เครื่องทรงที่ซักรีดไว้ ส่วนด้านหลังพระตำหนักก็จะเป็นสระบัวที่กว้างใหญ่ค่ะ ซึ่งปลูกบัวไว้หลายชนิด ทั้งที่เป็นกอแล้วก็ที่ปลูกไว้ในกระถางค่ะ และก็จะมีผักตบชวานะคะ ที่ปลูกไว้ในกระถางริมสระด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าจากที่กล่าวไปนี้นะคะ มีพันไม้หลากหลายชนิดนะคะ ซึ่งสร้างความรื่นรมให้กับผู้ที่มาพักในพระราชอุทยานค่ะ ซึ่งเราเปรียบพระราชอุทยานสวนสุนันทาแห่งนี้เสมือนสวนสวรรค์ของนางสนมกำนันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงได้ทราบเกี่ยวกับพันไม้ในรั้วสวนสุนันทากันไปมากพอสมควรแล้ว แล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ